ก็วันนี้เราจะเอาโลมาใส่ อี อาร์ นะ น้องๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับหยอกหยอกหยอกวันนี้เราจะเอาโลมาใส่เวฟคันนี้ครับผม น้องๆว่าพี่ น้องๆว่าพี่ควรใส่โลสีอะไรดีครับใส่สีดำเนาะ เนาะเท่เนาะก็นี่แหละครับประมาณนี้แล้วก็อีกสองโลพี่ก็ว่าจะไปใส่พีเซ็กนะผม เสียงก็จะลั่นๆหน่อยครับผม น้ำมันหนักเลยนะ เดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวโดนก็นี่ครับก็จะประมาณนี้ผมคันนี้พี่ก็ขายอยู่ หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมก็ใครสนใจก็ คอมเมนต์มาหาพี่ได้ครับผม โอเคครับก็วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วผมช่องบังซิบรอแซรูครับก็วันนี้เราจะเอาโลมาใส่ อี อาร์ นะ น้องๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับหยอกหยอกหยอกวันนี้เราจะเอาโลมาใส่เวฟคันนี้ครับผม น้องๆว่าพี่ น้องๆว่าพี่ควรใส่โลสีอะไรดีครับใส่สีดำเนาะ เนาะเท่เนาะ ก็นี่แหละครับประมาณนี้แล้วก็อีกสองโลพี่ก็ว่าจะไปใส่พีเซ็กนะผมเดี๋ยวทำเป็นคอนเทนต์หน้าแล้วกัน คลิปนี้ก็น่าจะใส่เวฟคันนี้ครับผมก็นี่แหละ ที่ไล่ระบบไฟไล่อะไรเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็ปกติ เครื่องดีอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วนโลก็เพิ่งเบิกมานะครับก็ประมาณนี้ สามคันพอดีนะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังดีกว่าว่ามัน เครื่องดีไหม เรามีระบบ เรามีระบบนิรภัยนะ เราไม่รู้สตาร์ทติดหรือไม่ เหมือนจะไม่ติด เยส นะครับผมเครื่องก็จะประมาณนี้นะผม อันนี้ก็ทำทรงลาบเหมือนเดิมนะ แก๊งสีส้ม ก็ออกห่างดี เห็นไหม ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาประกอบชุดสีไล่ ไล่ระบบไฟ ให้มันเรียบร้อยแล้วใส่ไฟอะไร เพราะว่าระบบไฟพี่ต้องทำให้มันติดหมดแล้วผมว่าทำขายนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยว เออพี่เบิกดุมย่อมาด้วยครับแป๊บหนึ่งตอนนี้โอเคครับนี่พี่ซื้อมาแล้วเราเรามาเปิดดูดีกว่าว่ามันจะตรงปกหรือไม่ ดุมย่อนะครับผมพี่สั่งสีเงินมานะ น่าจะอันนี้สั่งมาประมาณแปดร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะ ของใหม่นะผม เทพเจ้าลาซาด้าเหมือนเดิมประมาณนี้ ดุมหน้าน่าจะใช้ดุมเดิมนะผม ดุมอย่างน่าจะย่อนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะใส่ข้างหน้าย่อไหม ตอนนี้ข้างหลัง ก็ประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้ ก็ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปขึ้นล้อแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เรามาไล่ระบบไฟก่อน คันนี้พี่ก็ซื้อมาใหม่นะผม อี อาร์ แต่พี่ไปซื้อ X-Max มาอีกคันหนึ่งเดี๋ยวกำลังคุยกับเจ้าของรถอยู่ ไม่รู้จะคุยกันจบไหมนะ ส่วนพี่เช็คก็อยู่ในสวนนะครับช่วงนี้ฝนมันตกมันอาจจะเลอะหน่อยนะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเรามา ทำคันนี้เลยดีกว่า
One hour later.
ล้อนี้น่าจะเก็บ อุ้ย ล้อนี้น่าจะเก็บใส่ปลาวาฬนะผมล้อของคันนี้น่าจะไม่เกี่ยวนะผมส่วนพีเซ็กวันนี้นี่พี่มีเข้ามาอีกคันนึงครับผมทำสภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ครับเป็นตัวเตาแก๊สนะผมปีสิบเจ็ดนะผมเอกสารครบโอนเหมือนกันนะครับผม คันนี้พี่ขายอยู่สี่หมื่นเก้านะผมใครสนใจก็ สอบถามพี่ได้ครับทาง Facebook เดี๋ยวพี่ขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับก็ประมาณนี้ สภาพก็สวยครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ มี อี อาร์ กับ Ninja หกห้าศูนย์เดี๋ยวพี่พาไปดูพี่เพิ่งซื้อมาเหมือนกันนะผม โอเคครับก็นี่เลยนี่คันหนึ่งนะครับ พี เซ็ก คันนี้เป็นปีสิบเก้านะผมเป็นตัวใหม่นะผมไม่ใช่ตัวร้อยหกสิบนะอันนี้ร้อยห้าสิบ ชุดสีก็สวยเลยครับสวยๆไม่สองหมื่นกว่าโลครับผม คันนี้ก็เดิมๆนะครับเครื่องเดิมอะไรเดิมหมดนะผมใครสนใจก็ ทักมาคุยกันได้ครับผมแล้วก็มีคันนี้เหมือนกัน คันนี้เป็นปีสิบ สิบแปด ตัวใหม่เหมือนกันครับผม ตัวใหม่มันคันนี้แหละ แล้วก็ส่วนนี่ครับผมนินจาหกห้าศูนย์ครับ สภาพก็ประมาณนี้ของแต่งเยอะเลยครับผม เคฟลงเคฟล่าคาร์บอนแท้อะไรเต็มหมดครับผม คันนี้พี่ก็ขายครับผมเจ็ดหมื่นครับผมแพงไหมครับราคาก็เทียบเท่ากับ X-Max ตัวใหม่นะเอ้ย พี เซ็ก ตัวใหม่นะครับผม พี เซ็ก ก็ พี เซ็ก พี่ขายคันละห้าหมื่นเก้านะผมใครสนใจก็ถามพี่นะครับส่วนนี่ครับเจ็ดหมื่น อี อาร์ ก็เจ็ดหมื่นเหมือนกันครับผม มีของแต่งก็เป็นพวกท่อพวกนี้นะครับผมประมาณนี้ ก็ ไม่มีอะไรครับผมก็เดี๋ยว ไล่ๆให้ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครสนใจก็ ทักมาถามพี่ได้ครับอาจจะลดให้ก็ได้ครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปขึ้นซี่รถกันเลยดีกว่า ว่ามันจะสวยไหมผมคันนี้น่าจะทำทรงเชงให้เขานะครับพอดีว่าลูกค้าสั่งไว้ น่าจะใส่อาร์มย่นด้วยครับผมไปเลย นี่ครับพี่ก็ขึ้นซี่เป็น เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ครับผมดุมย่อข้างหน้าครับข้างหลังก็ดุมเดิมครับผม ก็ประมาณโน้น กำลังรื้อทำน่าจะได้ทำสีแข้งใหม่ครับพอดีว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับผมส่วนอาร์มก็เป็นอาร์มย่นนะครับอาร์มย่นพี่หาจับใส่เอาแถวนู้นอะ อะไรก็จะประมาณนี้ครับผม ไม่มีละ ส่วนพีเซก็ ขายแล้วแหละรอเขามาเอา X-Max ก็ไม่ได้ขี่ไปไหนเลยก็ประมาณนี้ครับผม ก็ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ประกอบเสร็จเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้อีกรอบหนึ่งนะผม ก็เดี๋ยวตัดให้ดูเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับว่าจะสวยไหมครับ
Two thousand years later.
โอเคครับก็ตอนนี้พี่ได้ทำรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยสภาพก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมไล่ดู เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะดูดิ ข้างหลังก็เป็นดุมย่อนะครับผมขึ้นใหม่ครับผมท่อพี่ก็ทำเป็นท่อใหม่นะครับผมท่อย่นนะครับ ทำเองนะครับผมก็สภาพก็จะประมาณนี้ครับ น้องๆว่าได้ไหมครับทรงนี้ครับผมทรงลาบครับทรงลาบ ก็จะประมาณนี้ครับผมคันนี้ก็เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่มาสตาร์ทให้ฟังเลยดีกว่าว่ามันจะลั่นขนาดไหนครับ อันนี้ทำตั้งหลายวันนะเพราะว่าไม่มีคนช่วย เสียงก็จะลั่นๆหน่อย นะครับจะประมาณนี้ เสียงลั่นๆเลยครับครับ เสียงก็จะลั่นๆหน่อยครับ น้ำมันหนักเลยนะ เดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวโดนก็นี่ครับก็จะประมาณนี้ผมคันนี้พี่ก็ขายอยู่ หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมก็ใครสนใจก็ คอมเมนต์มาหาพี่ได้ครับผม ก็คันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะผมป้ายทะเบียนก็มีนะแต่ว่าถอดไว้ครับสภาพก็จะประมาณนี้เบาะเป็นเบาะหุ้มเองนะ สภาพก็จะประมาณนี้ผมเป็นเบาะปาดนะผมปาดอันนี้ไปหุ้มเองนะผมปาดแล้วก็หุ้มเองก็ตามนี้ สีแข็งก็ แข็งลาบๆเลยครับผมก็ประมาณนี้คันนี้เป็นตัวท่อท่อรอดแปลงเป็นท่อตรงนะผมก็ เดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่ไปลองขี่ให้ดูดีกว่าเพื่อไม่การเป็นเสียเวลาไปเลย ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ไม่มีอะไรนะผมก็เดี๋ยวเอาคลิปหน้าเดี๋ยวพี่ จะขี่เวฟร้อยสิบคันนั้นให้ดูนะผมก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยผมช่องบังซิบรอแซะรูนะผมก็คลิปหน้าเดี๋ยวพี่ไปขี่นินจาให้ดูแล้วกัน เนาะเผื่อน้องๆเบื่ออยากเห็นพี่ขับรถบ้างนะผมก็ ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ทำรถนะผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ ส่วนส่วนมากได้แต่ทำรถเพราะว่างานเยอะอยู่ที่บ้านก็เลยไม่มีคนถือกล้องให้ด้วยครับผมอันนี้ก็ให้ น้องถือให้ครับผมก็ประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับสวัสดีครับ